จิมมี่ คาร์เตอร์ เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ อสัญกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นอดีตนักการเมืองชาวอเมริกันผู้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สามสิบเก้า ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เป็นสมาชิกของพรรคเดโมแครต เขาได้ดำรงตำแหน่งก่อนหน้านี้คือผู้ว่าการรัฐจอร์เจียคนที่ เจ็ดสิบหก ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า และเป็นสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐ รัฐจอร์เจีย ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นับตั้งแต่เขาได้ลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดี คาร์เตอร์ยังคงมีส่วนร่วมในโครงการทางการเมืองและสังคม ในฐานะพลเมืองเอกชน และในปี สองพันสอง เขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพจากผลงานของเขาในการร่วมมือก่อตั้งศูนย์คาร์เตอร์ เขาเติบโตในเพลนรัฐจอร์เจีย คาร์เตอร์ได้จบการศึกษาจากโรงเรียนนายทหารเรือสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ด้วยระดับวิทยาศาสตร์บัณฑิต และเข้าร่วมกับกองทัพเรือสหรัฐ ซึ่งทำหน้าที่บนเรือดำน้ำ ภายหลังจากการเสียชีวิตของบิดาของเขา คาร์เตอร์ได้ละทิ้งอาชีพทหารเรือของเขา และได้กลับบ้านเกิดที่รัฐจอร์เจีย เพื่อควบคุมธุรกิจปลูกถั่วลิสงที่กำลังเติบโตของครอบครัว คาร์เตอร์ได้รับมรดกค่อนข้างน้อย เนื่องจากหนี้สินที่พ่อของเขาก่อไว้ ด้วยความทะเยอทะยานของเขาเพื่อที่จะขยายและเติบโต ทำให้ธุรกิจปลูกถั่วลิสงของคาร์เตอร์ประสบความสำเร็จ และในช่วงเวลานั้นคาร์เตอร์ได้รับแรงบันดาลใจ ต่อต้านบรรยากาศทางการเมืองแบบการแบ่งแยกเชื้อชาติ และการสนับสนุนขบวนการสิทธิทางการเมืองที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างมากมาย เขากลายเป็นนักเคลื่อนไหวภายในพรรคเดโมแครต ด้วยเหตุนี้ทำให้เขาชนะการเลือกตั้งเป็นผู้ว่ารัฐจอร์เจีย ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้สมัครม้ามืดที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก แต่ท้ายที่สุดแล้วคาร์เตอร์ก็ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นตัวแทนการเลือกตั้ง เข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในพรรคเดโมแครต โดยการเลือกตั้งทั่วไปคาร์เตอร์ได้ดำเนินการในฐานะบุคคลภายนอก และเอาชนะได้อย่างหวุดหวิดต่อเจอรัลด์ ฟอร์ดจากพรรครีพับลิกัน ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีคนก่อนอยู่แล้ว ผลงานสำคัญของเขาได้แก่การจัดประชุมสันติภาพระหว่างอาหรับกับอิสราเอลที่แคมป์เดวิดในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า อียิปต์และอิสราเอลได้ทำสัญญาสันติภาพยุติสงครามยาวนานระหว่างกันถึง สามสิบ ปี ในสมัยของคาร์เตอร์ เป็นสมัยที่สหรัฐตกลงคืนคลองปานามาให้แก่ชาวปานามา พยายามแก้ไขวิกฤตน้ำมันเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และเกิดเรื่องโซเวียตบุกอัฟกานิสถานเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สหรัฐตัดสินใจงดส่งข้าวและเทคโนโลยี สั่งถอนนักกีฬาออกจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่มอสโก นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์จับเจ้าหน้าที่สถานทูตอเมริกันในอิหร่านเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อย ร้อยเจ็ดสิบเก้า ปัญหาตะวันออกกลางไม่สามารถยุติเด็ดขาด และความเสื่อมโทรมทางเศรษฐกิจภายในสหรัฐก็ได้เกิดขึ้น เส้นทางการเมืองของเขาเริ่มต้นภายหลังเกิดความวุ่นวายทางการเมืองอันเนื่องมาจากคดีวอเตอร์เกต โดยเขาขึ้นครองอำนาจในทำเนียบขาวได้สำเร็จ หลังให้คำมั่นสัญญากับชาวอเมริกันว่าจะไม่โกหกประชาชนเหมือนกับผู้นำคนก่อน เขาได้ให้อภัยโทษแก่คนนับแสนที่หนีการเกณฑ์ทหารในช่วงสงครามเวียดนาม แล้วก็ยังเป็นผู้นำสหรัฐคนแรกที่สนใจปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างจริงจัง ส่วนเวทีการเมืองระหว่างประเทศ คาร์เตอร์เป็นตัวกลางสำคัญที่ช่วยเจรจาข้อตกลงสันติภาพในตะวันออกกลาง และก็ยังมีสัมพันธ์อันดีกับจีน เนื่องจากสหรัฐเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับจีนในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ รัฐบาลของคาร์เตอร์จึงได้ประกาศสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตในระดับปกติกับจีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งหมายความว่าสหรัฐจะต้องตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับไต้หวัน และต้องสั่งปิดสถานทูตสหรัฐในกรุงไทเปลง แต่ท้ายที่สุดเขาก็พ่ายแพ้การเลือกตั้งให้กับโรนัลด์ เรแกน ในศึกชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยคาร์เตอร์สามารถคว้าคะแนนเสียงข้างมากมาครองในสภาได้เพียงแค่ หก รัฐเท่านั้น แม้ว่าไม่ได้ดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศแล้ว แต่คาร์เตอร์ยังคงมุ่งมั่นทำงานต่อไป เพื่อส่งเสริมสันติภาพ สิทธิมนุษยชน และประเด็นด้านสิ่งแวดล้อม จนทำให้เขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี สองพันสอง ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบเจ็ด ปีในชีวิตสมรส คาร์เตอร์ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากโรซาลิน ผู้เป็นภรรยาของเขา ตราบจนวาระสุดท้ายในชีวิตของเขาเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเขาได้กล่าวไว้อาลัยให้กับคู่ชีวิตว่า เธอมีส่วนในการสร้างความสำเร็จมากพอๆกับผลงานของเขาเองในทุกๆอย่างที่เคยทำมา ก่อนที่จะถึงอสัญกรรมไม่นาน อดีตประธานาธิบดีผู้มีอายุยืนยาวที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ เข้ารับการรักษาโรคมะเร็งมาระยะหนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจรับการรักษาแบบผู้ป่วยระยะสุดท้าย ที่บ้านพักหลังเล็กๆของเขา ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐบ้านเกิดของเขาที่จอร์เจีย โดยร่างของอดีตประธานาธิบดีจิมมี่ คาร์เตอร์ได้เดินทางมาถึงกรุงวอชิงตันดีซีเมื่อวันอังคารตามเวลาในท้องถิ่น ก่อนการจัดพิธีแบบรัฐพิธีที่อาสนวิหารแห่งชาติของวอชิงตันในวันพฤหัสบดีตามเวลาของสหรัฐ โดยร่างของเขามาโดยเครื่องบิน Air Force One มาถึงฐานทัพอากาศแอนดรูในรัฐแมริแลนด์ และได้มีขบวนรถส่งมาถึงอาคารรัฐสภาสหรัฐในช่วงบ่ายของวันอังคาร เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสแสดงความเคารพต่อประธานาธิบดีคนที่ สามสิบเก้า ของสหรัฐ รัฐพิธีของคาร์เตอร์จัดขึ้นในช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนผ่านทางการเมือง ในการต้อนรับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จากพรรครีพับลิกันเตรียมขึ้นมาบริหารประเทศแทนประธานาธิบดีโจไบเดนจากพรรคเดโมแครตและเป็นช่วงเวลาที่กรุงวอชิงตันยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยเข้มข้นมากขึ้นกว่าปกติ เนื่องจากมีวาระสำคัญทางการเมืองมากมายเกิดขึ้นในช่วงตลอด สอง สัปดาห์นี้ ประธานาธิบดีไบเดนได้สั่งให้ลดธงครึ่งเสาเป็นเวลา สามสิบ วัน ตามอาคารของรัฐบาลและกองทัพสหรัฐ เพื่อแสดงความเคารพต่ออดีตประธานาธิบดีคาร์เตอร์ ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้แก่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่กล่าวว่าไม่ควรลดธงครึ่งเสาในวันที่เขาปฏิญาณตนรับตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ ซึ่งในรัฐพิธีของจิมมี่คาร์เตอร์ก็จะมีประธานาธิบดีสหรัฐทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่มาเข้าร่วม ไม่ว่าจะเป็นจอร์จ ดับเบิลยู บุช บิล คลินตัน บารัก โอบามา รวมทั้งประธานาธิบดีโจไบเดน และว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็จะมาเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย ทางด้านของโจไบเดนได้ทำหน้าที่กล่าวบทยกย่องเกียรติคุณของจิมมี่คาร์เตอร์ในพิธีครั้งนี้ตามคำขอของคาร์เตอร์ในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่มีคำไว้อาลัยจากผู้นำทั่วโลกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโจไบเดน ที่เขาได้กล่าวว่าเขาไม่ได้เป็นคนเดียวที่สูญเสียเพื่อนไป แต่ผู้คนนับล้านทั่วโลกรู้สึกว่าตนเองสูญเสียเพื่อนไปด้วยเช่นเดียวกัน ไบเดนกล่าวว่าคาร์เตอร์ใช้ชีวิตด้วยการทำความดี ประธานาธิบดีไบเดนยกย่องคาร์เตอร์ ซึ่งเป็นเพื่อนเก่าแก่ของเขา โดยกล่าวถึงคาร์เตอร์ว่าเป็นบุคคลแห่งยุคที่ล่วงเลยไปแล้ว แต่ยังมีค่านิยมที่สามารถเป็นแบบอย่างให้กับชาวอเมริกันและก็ผู้คนทั่วโลกได้เป็นอย่างดี แม้ว่าไบเดนจะกล่าวว่าคาร์เตอร์เป็นทหารผ่านศึกของกองทัพสหรัฐ เป็นผู้ว่าการรัฐจอร์เจียและประธานาธิบดีสหรัฐ แต่เขากล่าวว่าแก่นแท้ของเขา เขาไม่เคยหยุดที่จะเป็นครูโรงเรียนวันอาทิตย์ เขาไม่เพียงแต่เป็นบุคคลของยุคสมัยเราเท่านั้น แต่ยังเป็นสำหรับทุกๆยุคสมัย นอกจากนี้ก็ยังมีกษัตริย์ชาร์ลแห่งอังกฤษทรงไว้อาลัยให้กับคาร์เตอร์ด้วยโดยกษัตริย์ชาร์ลแห่งราชวงศ์อังกฤษทรงออกแถลงการณ์เกี่ยวกับการถึงแก่อสัญกรรมของอดีตประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์แห่งสหรัฐ โดยเขากล่าวว่าข้าพเจ้ารู้สึกเศร้าโศกอย่างยิ่งเมื่อทราบข่าว โดยเขาได้มุ่งมั่นทำงานรับใช้ประชาชนและอุทิศชีวิตเพื่อส่งเสริมสันติภาพและสิทธิมนุษยชน การอุทิศตนและความอ่อนน้อมถ่อมตนของเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน และข้าพเจ้ายังจดจำได้ถึงการเสด็จเยือนสหราชอาณาจักรของเขาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ข้าพเจ้าขอส่งความคิดถึงและคำอธิษฐานไปยังครอบครัวของประธานาธิบดีคาร์เตอร์และชาวอเมริกันในช่วงเวลานี้ ส่วนทางด้านของนายกรัฐมนตรีอังกฤษ เคียร์ สตาร์เมอร์กล่าวว่า คาร์เตอร์ได้กำหนดนิยามใหม่ให้กับตำแหน่งประธานาธิบดีด้วยความมุ่งมั่นอย่างน่าทึ่งต่อความยุติธรรมทางสังคมและสิทธิมนุษยชน ส่วนทางด้านของนายกรัฐมนตรีของแคนาดา จัสติน ทรูโด กล่าวว่า คาร์เตอร์จะถูกจดจำในเรื่องของความรัก ความกรุณา ความเห็นอกเห็นใจ และการทำงานหนัก สำหรับคำไว้อาลัยของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐกล่าวว่าคาร์เตอร์เป็นคนดีอย่างแท้จริง ซึ่งทำงานหนักเพื่อทำให้ประเทศอเมริกาเป็นสถานที่ที่ดีขึ้น อดีตประธานาธิบดีบารักโอบามากล่าวว่าได้ชื่นชมคาร์เตอร์ที่ทำงานเพื่อประโยชน์สาธารณะไม่ว่าผลที่จะตามมาจะเป็นอย่างไรก็ตาม ทางด้านของอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันกล่าวว่าคาร์เตอร์ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเพื่อโลกที่ดีขึ้นและโลกที่ยุติธรรมยิ่งขึ้น พร้อมถ้อยแถลงร่วมกับฮิลลารีคลินตันภรรยาและอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐว่าชีวิตของคาร์เตอร์อุทิศรับใช้คนอื่นๆ จนถึงนาทีสุดท้ายสำหรับจอร์จ ดับเบิลยู บุชกล่าวว่าคาร์เตอร์ได้สร้างความสง่าผ่าเผยแก่ตำแหน่งประธานาธิบดี และความพยายามของเขาที่จะทิ้งโลกที่ดีขึ้นไว้เบื้องหลัง ไม่ได้จบลงเพียงแค่ครั้งที่เขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี ทางด้านของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ได้ส่งสารแสดงความเสียใจต่อการถึงแก่อสัญกรรมของอดีตประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ด้วย โดยในสารดังกล่าวได้ส่งให้แก่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐระบุว่าอดีตประธานาธิบดีคาร์เตอร์เป็นผู้ที่ส่งเสริมการพัฒนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างจีนกับสหรัฐ โดยได้ผลักดันการกระชับความสัมพันธวิภาคี และความร่วมมือระหว่างกันระหว่างของทั้งสองประเทศ